สวัสดีครับน้องๆ ก็พี่เกรทเองนะฮะ หลังจากห่างหายไปนานนะครับ ก็ได้เวลากลับมาที่ช่อง Teacher Great นะครับ กับรายการที่มีชื่อว่า ห้า นาทีเชอร์เกรทนะครับอ่าสำหรับรายการนี้ที่มาคืออะไรนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าที่มามันมาจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ที่พี่เพิ่งอ่านจบไปเลยนะครับ น้องชื่อว่า The Power of Output นะครับอ่าชื่อหนังสือไทยเนี่ยชื่อว่าศิลปะ ของการปล่อยของนะครับของอ่าเป็นอ่าจิตแพทย์นะครับชาวญี่ปุ่นชื่อว่าชิออนคาบาซาวะนะฮะอ่าซึ่งเล่มนี้นะครับก็อ่านปุ๊บเนี่ยโอ้โหต้องรีบมาอัดคลิปกับพวกเราเลยนะครับ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้ครับแก่นของมันก็คือว่าถ้าน้องสั่งสมความรู้เข้ามาเยอะๆเยอะๆเยอะๆนะครับนะหรือเรียกว่าการ input ข้อมูลเข้ามาใช่ไหมแต่น้องไม่เคยที่จะส่งออกหรือว่า output ออกไปเนี่ยนะครับหนังสือเล่มนี้ระบุชัดนะครับ น้องว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้องจะลืมนะฮะน้องจะลืมนะ ซึ่งพอพี่มาย้อนดูตัวเองเนี่ยก็พบว่าเออว่ะมันมีความรู้หลาย ๆ อย่าง มันมีหนังสือหลาย ๆ เล่มนะครับ ที่พี่ก็อ่านแล้วแล้วก็ไม่ได้เอาออกมาใช้นะครับ สุดท้ายมันก็ลืมนะฮะทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเรื่องของการทำงานของสมองเนี่ยเป็นเรื่องที่ความจริงพี่เรียนตั้งแต่ตอนปริญญาโทเว้ยเออว่าถ้าเกิดเราเอาความรู้เข้าไปเนี่ยแล้วเราไม่เคยหยิบมันออกมาใช้นะครับ สมองเนี่ยมันจะไม่ยอมเอาความรู้เนี่ยไปเก็บไว้ในส่วนที่เป็นความจำระยะยาวนะครับอ่ะดังนั้นเนี่ยพอพี่รู้ตัวว่าตัวเองเนี่ยโอ้โหไม่ได้ output ไปถึงน้องๆในช่อง Teacher Great นานเนี่ยนะครับก็เลยเป็นที่มาของ ห้า นาทีเชอร์เกรทนะครับทำไมต้อง ห้า นาทีนะครับที่ต้อง ห้า นาทีเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้ามากกว่านี้พี่จะมีข้ออ้างในการไม่ทำนะครับซึ่งหนังสือเล่มนี้นะฮะกล่าวไว้ดีมากเป็นข้อคิดอันนึงที่น้องสามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับน้องก็คือว่าน้องอย่ารอให้มีความอยากทำแล้วค่อยทำนะครับนะเพราะทันทีที่น้องรอเนี่ยน้องรอไปชาติหนึ่งน้องก็ไม่ทำนะครับนะมันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้พูดไว้ดีมากเลยก็คือว่าเฮ้ยถ้าหากว่าเรายึดคติว่าเอ้ยลองไปก่อน ลงมือทำไปก่อนทั้งที่ไม่อยากนะ แต่ลงมือไปก่อนอย่างเช่นเฮ้ยตอนนี้เราไม่ได้อยากจะวิ่ง แต่เอ้ยลองวิ่งไปก่อนเอา ห้า นาทีก็ได้เออแล้วเดี๋ยวสวิชความอยากทำเนี่ยนะครับน้องมันจะทำงานเองนะฮะและไอ้สวิชความอยากทำตรงนี้นะครับน้องก็ถ้าพี่จำชื่อไม่ผิดเนี่ยมันคือสมองส่วน nucleus accumbens นะฮะนะซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็กล่าวเอาไว้โดยจิตแพทย์ชาวญี่ปุ่นคนนี้นะครับว่าเออพออันเนี้ยมันถูกเปิดขึ้นมาหลังจากลงมือทำไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยคราวนี้มันจะหยุดไม่ได้ อย่างเช่นที่พี่อัดคลิปนี้นะครับพี่ก็ไม่ได้อยากจะอัดคลิปเพราะว่าวันนี้ทำงานมาเหนื่อยมากเออร้อนมากไม่ได้เปิดแอร์นะฮะในนี้ work from home ด้วยเบื่อมากๆนะฮะแต่ว่าก็เฮ้ยทำไปก่อน <laughs> เออทำไปก่อน เดี๋ยวมันก็คงอยากจะพูดไปเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้พี่ก็พูดไปเรื่อยๆนะฮะนี่พูดมาประมาณกี่นาทีแล้วเนี่ยเฮ้ยสามนาทีแล้วเหลืออีกสองนาทีนะครับก็นั่นแหละฮะเลยเป็นที่มาของ ห้า นาทีเชอร์เกรทนะครับซึ่ง สิ่งที่พี่จะทำนะฮะก็คือว่าในทุกๆวันนะครับหลังจากนี้เนี่ยเป็นเวลา สามสิบ วันนะครับพี่จะลอง challenge ตัวเองดูว่าพี่จะทำ ห้า นาทีเชอร์เกรทนะครับได้ครบ สามสิบ วันต่อเนื่องหรือเปล่านะฮะโดยที่มีกติกากับตัวเองนะครับน้องว่าถ้า ห้า นาทีนะครับน้องมันนาฬิกาดังปุ๊บพี่จะต้องหยุดพูดทุกอย่างแล้วตัดจบแบบละครไทย โอเคนะฮะนะซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายมากแต่พี่ก็ตื่นเต้นมากๆนะครับว่าเออมันก็น่าทำดีเหมือนกันนะเอา ห้า นาทีเนี่ยมาพูดนะครับข้อคิดที่พี่ได้จากอาจจะเป็นหนังสือเล่มต่างๆที่พี่เคยอ่านนะครับและเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะอย่างหนังสือเล่มนี้นะฮะก็โอ้มีเวลาอีกหนึ่งนาทีกว่านะฮะก็ทวนแล้วกันนะครับน้องว่าสั่งสมความรู้ให้ตายยังไงถ้าไม่เคยหยิบออกมาใช้นะครับน้องจะลืมแน่นอนแปลว่าเวลาน้องอ่านหนังสือแต่น้องไม่เคยทำโจทย์แต่น้องไม่เคยหยิบมาทำสรุป mind map เนี่ยนะครับผ่านไปแป๊บเดียวครับลืม โอเคป่ะ ศาสตราจารย์ ท่านชิออนคาบาซาวะนะครับให้เลขกลมๆเอาไว้นะครับน้องว่าในหนึ่งสัปดาห์โทษทีในสองสัปดาห์เกือบจำผิดแล้วในสองสัปดาห์นะครับหลังจากที่ได้รับข้อมูล input เข้ามาเนี่ยนะครับเราควรจะต้องมีการ output อย่างน้อยเนี่ยประมาณ สองถึงสาม รอบนะครับมันถึงจะถูกเก็บไว้ในสมองส่วนความจำระยะยาวได้ โอเคนะครับดังนั้นก็ถือว่าเป็นข้อคิดอันนึงซึ่งซึ่งโอ้ยพูดพูดผ่านเลยไม่ตัดนะไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดต่อจะได้มีข้ออ้างนะฮะอ่าซึ่งอ่าจะทำให้น้องๆเนี่ยนะครับอ่ามีความรู้ที่ติดตัวไปนะฮะแล้วก็สามารถที่จะอ่าเรียนหนังสือได้ดีนะครับแล้วก็มีชีวิตที่มีความจำที่ดีแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ Teacher Great นะครับห้านาที Teacher Great นะก็คงจะต้องจบแต่เพียงเท่านี้ หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตืดตืดตืดหมดเวลาแล้วนะครับก็อ่ะลาไปก่อนวันนี้อย่าลืมแปรงฟันกันเนาะนะครับเจอกันวันรุ่งขึ้นถ้าพี่ยังทำอยู่แปลว่าหนังสือเล่มนี้ ได้ผลนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับสวัสดีครับ